นะครับสวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง งานเชื่อมแก๊สกันนะครับ อย่างอื่นนะครับเรา ก่อนที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับงานเชื่อมแก๊สนะครับ ก็ต้องมารู้จักก่อนว่าเครื่องมืออุปกรณ์ของงานเชื่อมแก๊สเนี่ยมี อะไรบ้าง นะครับดังนั้น งานเชื่อมแก๊สงานเชื่อมไฟฟ้า หรือกระบวนเกี่ยวกับงานเชื่อมทั้งหมดเนี่ย นะก็อุปกรณ์เครื่องมือเนี่ยมันจะคล้ายๆกัน นะครับต่างกันตรงที่ นะก็คือวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะมาทำการเชื่อม นะครับการเชื่อมแก๊สนี่ก็กระบวนการก็คือเราเอาวัตถุดิบก็คือแหล่งพลังงานมันก็คือแก๊สเข้าใจไหมครับดังนั้น ที่ อยู่บนกระดานนี้ก็คือเป็นแก๊ส นะครับแก๊สออกซิเจน และก็แก๊สอะซิทิลีน นะครับสัญลักษณ์ย่อของแก๊ส ออกซิเจนนะครับก็คือ O2 นะครับถ้าอะเซทิลีนก็ C2H2 เข้าใจไหมครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะรู้จักกันว่า กระบวนการวิธีมันเป็นแบบไหน หลักและวิธีการผลิตมันเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับนะเดี๋ยวว่ากันในช่วงงานทฤษฎี แต่เรา มารู้จักอันดับแรกก่อนนะครับก็คือ การเปิดและการปิดแก๊สไปใช้งานนะครับอันนี้ก็ มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ดังนั้นในถังนี้นะครับจะมี แก๊ส ออกซิเจน แล้วก็แก๊สอะเซทิลีนอันนี้ถังเล็กก็คือแก๊สอะเซทิลีน ดังนั้น ปริมาณแรงดันเนี่ย ทั้งสองถังเนี่ยค่อนข้างที่จะมีแรงดัน นะครับหลักแรกเลยเราก็ต้องมาทำการปรับ มาทำการเปิดก่อน ปรับและเปิด นะครับว่า แก๊สเราเอาไปใช้งานเท่าไหร่ยังไงบ้าง นะครับ ในหลัก นะแก๊ส ในถังออกซิเจนแล้วก็อะเซทิลีนเนี่ยนะมันมีแรงดัน เยอะจริง นะถามว่าเราจะเปิดอันไหนก่อน ไม่สำคัญแต่หลักที่ถูกต้องนะครับก็คือเราต้องเปิดด้วยความ ปลอดภัย นะครับความปลอดภัยดังนั้น ให้เราเปิดที่ถัง อะเซทิลีนก่อนนะครับก็คือถังเล็กถังนี้ เวลาเปิดอันดับแรกนะครับเราต้องอยู่ด้านหน้าด้านหน้าอะไรด้านหน้าถังหรือ gauge pressure ตรงนี้ เข้าใจไหมครับแล้วเอามือที่เราไม่ถนัดนะครับกดไป นะกดไปตรงวาล์วตรงนี้นะครับไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นประแจพิเศษ นะ เป็นประแจพิเศษไว้สำหรับเปิดปิด แก๊สตรงนี้นะครับ ไว้แบบนี้นะครับวางไว้เสร็จปุ๊บ แล้วกดแล้วก็ดันไปด้านหลัง ดันไปข้างหลังปุ๊บ เปิดไปเท่าไหร่ เปิดไปที่1/4ถึง1/2รอบ ระยะมันก็ประมาณสัก90ถึง100 180เข้าใจไหมครับ ไม่ต้องเปิดเยอะบางคนทำไมไม่เปิด2รอบ3รอบ4รอบเปิดได้เยอะๆเลย ไม่ได้นะครับถ้าเกิดอะไรอันตรายเกิดขึ้นมาเนี่ยเราได้มาปิดตรงนี้ทัน เข้าใจไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เกจแรงดันตรงนี้มันก็จะปรับ แรงดันในถังว่ามีเท่าไหร่ เข้าใจไหมครับแล้วก็อันนี้ก็จะ เราก็จะมาปรับเอง นะครับว่าเราจะปรับไปที่เท่าไหร่อันนี้นะครับแล้วก็ ปรับตรงนี้เราก็หมุนตรงนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะไหลไปหาแก๊สตรงนี้ นะครับอันนี้ก็ ปรับนะครับครูก็เคาะหน่อย เคาะเคาะเคาะแล้วก็ ปรับตรงนี้ไปเข้าใจไหมครับเคาะไปทำไมต้องเคาะล่ะครับเพราะว่า มันเป็นระบบสปริง เข้าใจไหมครับมันมีแรงดันของมันเป็นระบบสปริงเคาะเข้าไป ปรับไปที่5 ถึง 6 ปอนด์ นะครับ ถ้าเป็นบาร์ก็คือ 0.25 เข้าใจไหมครับ 0.25 บาร์นะครับปรับไปเรียบร้อยแล้วเสร็จปุ๊บ แล้วแก๊สก็ไหล ตามสาย มาที่วาล์วตรงนี้นะครับมาที่วาล์วตรงนี้นะครับตรงนี้เราก็เช็คได้นะครับอันนี้ ต่อมาเราก็มาดูถังหนึ่งนะครับก็คือถังออกซิเจน ถังออกซิเจนเนี่ยเราสังเกตได้อะมันไม่มีรอยเชื่อมเลย ถังนี้แรงดันค่อนข้างที่จะเยอะ เข้าใจไหมครับดังนั้นถังนี้ สามารถอัดแรงประจุเข้าไปเนี่ยค่อนข้างที่จะมาก 2,200 2,800 ประมาณนี้ปอนด์นะครับอัดเข้าไปได้ดังนั้นหลักแรกเลยเราก็ต้องมาเปิดที่หัวถังตรงนี้ก่อนนะเปิดไปเท่าไหร่เปิดให้หมดเกลียวเลย เปิดหมดเกลียวนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้มันก็จะเช็คว่าในถังเนี่ยมันมีแรงดันเท่าไหร่ เราก็รู้ว่าเฮ้ยมันเหลือเท่าไหร่ อันอีกการหนึ่งก็คือ แรงดันไปใช้งานเราก็ต้องเปิดตรงนี้พร้อมด้วยเคาะเปิดไปบีบไป บีบไปเคาะเคาะแก๊สก็ไหลตามสายตรงนี้ เข้าใจไหมครับแล้วเราก็ลองมาเช็คดูว่า มันมีแก๊สออกไหม นะครับดังนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาตรงนี้ มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองเช็คลมเช็คแก๊สก่อน ออกไหมนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาหัวทิปมาต่อ นี่หัวทิปมาต่อ เสร็จ วิธีการต่อหัวทิปนะครับก็คือให้เราใช้เทปพันเกลียวนะพันไปสัก2 รอบรอบ2 รอบนะครับอันนี้ใช้เทปพันเกลียวพันไป พันตรงไหน พันตรงเกลียวตรงนี้ นะครับไม่ต้องพันเยอะรอบหรือ2 รอบ นะเพราะว่าที่ไม่พันเยอะเพราะอะไรเพราะมันเป็น อะโลหะโลหะอ่อน อันนี้ทองเหลืองใช่ไหมครับ อันนี้ทองแดง นะครับมันอยู่2ที่นะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งอันนี้ก็ พันเข้าไปตรงนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหัวทิป เข้าใจไหมครับดังนั้นมันจะมีเบอร์ขนาดตรงนี้ให้เราดูว่าเฮ้ยที่เราใช้เป็นเบอร์อะไร เข้าใจไหมครับงานที่มีความหนาเมื่อไรเราก็ต้องใช้หัวทิปที่เบอร์โตหน่อยนะครับพันรอบ2 รอบพอแล้วก็บิดไป ล็อกให้แน่นเรียบอย่างนี้ก็โอเคแล้วตึงแล้ว นะครับเรียบร้อยแล้วเราก็มาพันตรงนี้อันนี้เขาเรียกว่าข้อต่อ หัวทิปตรงนี้ข้อต่อไป แล้วก็หมุนบิดไป บิดใช้มือ ก็พอละพอตึงละ บิดไปให้แน่น ใช้มือ โอเคไหมครับบิดให้แน่นโอเคไหมครับถูกต้องยังครับ ถูกต้องยังแน่นแล้ว ถูกต้องแล้วนะครับดังนั้นเราก็เช็คลมเช็คแก๊สออก โอเคไหมครับ แบบนี้ ไม่ถูกต้องนะครับผิดนะครับ ดังนั้นไม่ถูกต้องอะไร หัวทิป ต้องอยู่ในแนวระนาบ วาล์วแก๊ส อันนี้ เข้าใจไหม เอาทำไมอ่ะบางคนงงให้ทำไมอ่ะเพราะว่าเวลา เราปรับเวลาเราจุดไฟปุ๊บ แก๊ส วาล์วตรงเนี้ย มันจะโดนใส่ลงมือเสร็จปุ๊บมือเราจะโดนวาล์ว ทำให้เปลวเปลี่ยน เปลวเปลี่ยนเสร็จปุ๊บความร้อนก็เปลี่ยน ความร้อนเปลี่ยนปุ๊บงานเราก็ออกมา ไม่ได้ตามที่ต้องการ เข้าใจไหมครับดังนั้น อันนี้ถูกต้องแล้วนะนี่ถูกต้องแล้ววาล์วตรงนี้ โอเคนะครับเราก็ลองเช็คลม เช็คแก๊ส เห็นไหมครับแสดงว่าลมออกแก๊สออก แต่เรายังไม่รู้ว่า ออกเท่าไหร่เยอะไหม น้อยไหมก็คือไม่รู้ดังนั้นเราจะรู้ได้ไง เรารู้ก็คือโดยการที่เราเอาหลังมือ สัมผัสเข้าใจปะเปิด นิดเดียวหูเราไม่ได้ยิน นะแต่เรามาลองหลังมือเฮ้ยมันออกแล้วนี่หว่าแต่หูเราไม่ได้ยิน ทำไมต้องหลังมือ เพราะว่าบริเวณตัวเราหลังมือมันมีขนเป็นขนมือเข้าใจไหมครับถ้าหน้ามือได้ไหมได้ แต่ความรู้สึกน้อยกว่าตรงนี้ เข้าใจปะแบบเนี้ยหูไม่ได้ยิน แบบเนี้ย เห็นไหมออกแล้ว นะครับดังนั้นเราก็ หลักการตรวจสอบนะครับแก๊สหรือลมเนี่ยก็คือใช้หลังมือสัมผัสนะครับเสร็จปุ๊บ เฮ้ยออกแล้วออกแล้วโอเค นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็คือการตรวจสอบ แก๊ส การตรวจสอบการไหลของแก๊สที่เรามาเชื่อมกันนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูเริ่มต้นที่หนึ่งเลย อันแรกนะครับมาดูก่อนนะ เราปรับอะไรเรียบร้อยแล้วนะมาดูอันดับแรกเลยนะครับไอ้สองวาล์วนะครับ ให้เปิด วาล์วแก๊สออกซิเจนก่อน เข้าใจปะก็คือวาล์วสีแดงเข้าใจไหมครับเปิดปุ๊บ ใช้หลังมือสัมผัส หลังมือสัมผัสเสร็จปุ๊บ เฮ้ยออกแล้ว นะตรงนี้ออกแล้วปุ๊บเราก็มาทำการปิดเปลว ปิดอันนี้เขาเรียกว่า spark lighter เข้าใจไหมครับไว้จุดไฟนะครับ ดังนั้นครูได้อธิบายไปแล้วนะครับนะดังนั้นเราก็ติดไฟเราปิดไฟหน้านะครับปิดไฟนี้นะครับปิดไฟปิด ปุ๊บ มันก็เป็นเปลว เข้าใจไหมครับอันนี้คือ แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เบาลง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  เข้าใจไหมครับอันนี้เกิดการเผาไหม้กับ อากาศภายนอก อากาศภายนอกแต่ครูยังไม่ได้เปิดวาล์วนี้เลย เกิดการเผาไหม้ออกซิเจนนั่นแหละกับอากาศภายนอก เข้าใจไหมครับ ดังนั้น เราจะปรับยังไงอ่ะให้มันได้ เขาเรียกว่าการตั้งเปลว เป็นแบบนี้ครับเราก็ปรับวาล์วนี้นะยังไม่วาล์วนี้นะวาล์วเดียวปึ๊บเราก็ปรับเป็นวาล์วแบบนี้ เป็น ไหวๆปลายขนไก่ เข้าใจไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าการตั้งเปลว นะครับยังไม่ได้เข้าในระบบเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาปรับวาล์วนี้ วาล์ว วาล์ว ออกซิเจน เข้าใจไหมครับใช้ตรงไหนปรับหลังมือตรงเนี้ยหลังมือเรานะครับจับไปแล้วก็บิดไปหน้าค่อยๆบิดนะ บิดไปปุ๊บเปลวก็เปลี่ยนค่อยเปลี่ยนค่อยเปลี่ยนไป ค่อยเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเปลวที่หนึ่ง อันนี้ระยะห่างประมาณ สักนิ้วหนึ่ง2 เซนกว่าๆประมาณโดยประมาณ เข้าใจไหมครับก็มาเป็นเปลวที่หนึ่ง นะครับเปลวนี้ชื่อเรียกว่านะครับเปลวรถ นะเปลวรถ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็นเปลว carburizing flame ไว้สำหรับ อุดชิ้นงาน บัดกรีแข็ง ไว้เชื่อมทองเหลืองทองแดง เข้าใจไหมครับเปลวนี้ใช้กันมากพวกงาน แอร์งานช่างแอร์งานปะงานเชื่อมทองเหลืองทองแดงเปลวนี้อุณหภูมิของมันนะครับอุณหภูมิวัดจากตรงไหนจากปลายเปลวนะครับตรงนี้ตรงไม่เกินจากหัวทิศไปเนี่ยขึ้นประมาณสัก10 มิล นะครับประมาณเซนเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับอุณหภูมิประมาณ 2,800 2,700 ถึง 2,800 องศา เข้าใจไหมครับปลายเปลว นะครับดังนั้น ได้ตรงนี้แล้วงานช่างแอร์เขาก็ไปฝึกไปปฏิบัติงานไปเชื่อม เข้าใจไหมครับ ต่อมา ปรับเป็นงานที่2เปลวที่2นะครับเปลวที่2ก็คือเหมือนเดิม เราก็มาปรับวาล์วนี้ เข้าใจไหมวาล์วออกซิเจน ก็คือวาล์วนี้จบแล้ววาล์วแรกจบแล้วคุณไม่ยุ่งนะจบแล้วคือจบนะมาดูวาล์วนี้วาล์วที่ครูปรับนะครับก็คือวาล์ว ออกซิเจนนะครับมาเพิ่มอีกเพิ่มมันก็จะค่อยๆ นวลๆใสๆเห็นไหมครับ นวลๆใสๆวาล์ว เป็นเปลว ที่2นะครับเปลวนี้เขาเรียกว่าเปลวกลาง นะเปลวกลางเปลวนี้เขาเรียกว่าเปลว neutral flame นะครับเป็นเปลวที่ใช้มากที่สุด นะเป็นเปลวที่ ช่างเอามา ฝึกมาปฏิบัติมาเชื่อมมาปะกุมา ต่อเติมอะไรเนี่ยเป็นเปลวที่นิยมใช้มากที่สุดเข้าใจไหมครับเป็นเปลวนี้เปลวกลางเปลว neutral flame นะครับอุณหภูมิของมันก็ประมาณ 2,900 ถึง 3,000 องศา เข้าใจไหมครับประมาณนะครับ นะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะปรับเป็นเปลวนี้แล้วก็ไปฝึกไปปฏิบัติกันนะครับต่อมา เพิ่มอีกเพิ่มลมอีกหรือที่เราเพิ่มออกซิเจนอีก เพิ่มอีกมันก็จะได้เป็นลักษณะเรียวแหลม เป็นเปลวเรียวแหลมตรงนี้ เป็นเปลวที่3เปลวนี้จะมีเสียงดังเปลวนี้เขาเรียกว่าเปลว oxidizing flame เปลวเพิ่ม นะครับเปลวนี้ไว้สำหรับตัดงานเล็กๆน้อยๆขณะที่เราฝึกปฏิบัติอยู่ นะครับแต่ถ้าตัดงานเยอะๆเลยใหญ่ๆเลย มีหัวตัดของมันเข้าใจไหมครับอันนี้ก็คือเราปรับตรงนี้ก็คือเพื่อที่ไม่เสียเวลามาตัดเล็กๆน้อยๆได้ นะครับโอเคนะครับก็เป็นเปลวที่3เปลวเพิ่มเปลว oxidizing flame นะอันนี้ก็ถ้าครูลดก็มาเป็นเปลวแรก เป็นการตั้งเปลวแบบนี้ เข้าใจไหมครับเอาดูใหม่นะดูใหม่นะครับ หนึ่งตั้งเปลวให้ได้ก่อนเป็นเปลวไปนะครับเป็นอ้าวปึ๊บมาเป็นเปลวขนไก่ก่อน ปรับเปลวเป็นไหวๆไปไหวๆนะครับเป็นเปลวขนไก่ก่อนเสร็จปุ๊บจบนะจบวาล์วนี้นะก็มาปรับเป็นเปลวหนึ่ง เอาเปลวหนึ่งปุ๊บ เปลว carburizing flame นะเปลวรถ นะไว้สำหรับอะไร อุดชิ้นงาน เชื่อมทองเหลืองทองแดงงานช่างแอร์ bushing อะไรเนี่ยเข้าใจไหมครับเปลวที่1นะอุณหภูมิของมันก็ 2,700 2,800 นะครับต่อมาครับเพิ่มอีกเป็นเปลวที่2เป็นเปลวกลางเปลว neutral flame เอาเป็นเปลวที่นิยมใช้มากที่สุด นะครับไว้ปะผุทำเฟอร์นิเจอร์อะไรทั้งหลายทั้งปวงเป็นเปลวนิยมใช้ แล้วก็มาเป็นเปลวที่3เปลวนี้เปลว oxidizing flame เข้าใจไหมครับไว้สำหรับตัดชิ้นงานเปลวนี้เป็นเปลวที่มีอุณหภูมิมากที่สุดเข้าใจไหมครับ โอเคนะได้เรียบร้อยแล้ว เอาเวลาปิดนะเวลาปิดเราก็ปรับเป็นเปลวนี้เลยเปลวที่3นะครับ อาจารย์ปิดยังไงอะปรับเป็นเปลวที่3เลยครับมาปรับเป็นเปลวนี้ ล้อเสียงดังหน่อยเปลวที่3เปลวเพิ่มนะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาปรับก็ดีมาปิดตรงนี้เลยปิดปุ๊บแล้วก็คลายความร้อนเอาเขม่าอะไรออกให้หมด อะไรครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาเข็มแยงหัวทิพย์ตรงนี้ มาทำความสะอาด แยงทำความสะอาดเข้าใจไหมครับ เสร็จปุ๊บเราก็มาปิดวาล์ว2อัน จากนั้น ความร้อนตรงเนี้ย เยอะ เยอะมากๆด้วยเหล็กหลอมละลายได้ เข้าใจป่ะดังนั้นความร้อนมันเยอะนะเราตอนท้ายเราเปิดก่อนเปิด ให้คลายความร้อนก่อนนะ ทำจากอะไรหัวทิพย์นี้ทำจากอะไร ทองแดงถามว่าทำไม ทำจากทองแดงทำอย่างอื่นได้ไหม ทำจากอุปกรณ์อื่นได้ ได้แต่มันไม่ดีเท่ากับตรงนี้ ทองแดงคุณสมบัติของทองแดงหนึ่งคือ คายความร้อนแล้วก็ นำไฟฟ้าได้ดีผู้จับได้ แป๊บเดียวคายความร้อนได้แล้วเป็นพันองศาจับได้ เข้าใจไหมครับดังนั้นเรารู้ว่ามันเป็นโลหะทองแดง โลหะทองเหลือง เข้าใจไหมไม่ต้องใช้ประแจบิดมันก็แน่นแล้วอันนี้เขาก็เลยนิยมมาทำหัวตัดหัวทิพ สายไฟฟ้าเพื่ออะไรลักษณะแบบนี้โอเคไหมครับอันนี้ก็เป็น กระบวนการหรือการปรับ เปิดปิดแก๊สแล้วมาใช้งานโอเคครับ ขอบคุณมากครับทุกคน